มามุกเดิมอีกแหละเบื่อจริงๆเลย จะบอกไม่มีตังค์อะสิแล้วก็อยากกินฟรีโหน่าเกลียดนะน้อง
อย่าไปว่าน้องเขาสิ
เมื่อไหร่จะถึงปั๊มน้ำมันน่ะเนี่ย พี่ครับ
น้องรับอะไรดีล่ะ
อืมผมจะถามว่าปั๊มน้ำมันนี่อยู่อีกไกลไหมครับ
อ๋อไม่ใกล้หรอก ตรงไปข้างหน้าอีกสองร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
อ๋อครับ งั้นผมเอาน้ำเปล่าหนึ่งขวดครับ
หนึ่งขวดนะ
ครับ
นี่จ้ะสิบบาท
เข็มของฉันเท่าไหร่อ่ะ
สามสิบบวกน้ำสิบสามเป็นเจ็ดสิบสามจ้ะ
เอ้ย เจ็ดสิบสามบาท น้อง ทำไมไม่จ่ายค่าน้ำพี่เขาไปล่ะ
อืม แต่ผมเอาเงินมาอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ
มามุกเดิมอีกแหละเบื่อจริงๆเลย จะบอกไม่มีตังค์อะสิแล้วก็อยากกินฟรีโหน่าเกลียดนะน้อง
ลินอย่าไปว่าน้องเขาแบบนี้สิ
ก็มันจริงนี่ถ้าหากว่าเข็มอะเอาน้ำเปล่าให้น้องคนนี้กินฟรีๆอะถ้าเฮียเขารู้ขึ้นมาเข็มเองนั่นแหละที่จะโดนเฉ่งออกจากร้านยิ่งงานสมัยเนี้ยหายากด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก งั้นเอางี้ อ่ะน้อง เอาตังค์พี่ไป
มันจะดีเหรอครับ
ดีสิ น้องก็รับเงินพี่ไว้ แล้วก็มาจ่ายที่พี่ไง เห็นไหมเท่าเนี้ยเฮียก็จะได้ไม่ต้องสงสัยด้วย อยู่หน้ากล้องวงจรปิดเฮียก็จะได้เข้าใจไงว่าลูกค้าซื้อสินค้าฉันแล้ว
ครับ นี่ครับ
สิบบาทขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
จ้า เอาน้ำไปด้วย
ครับ
นี่เข็ม เอาน้ำเปล่าให้น้องมันไปทำไมอะ คนเรานะไม่มีเงินก็ไม่มีสิทธิ์ได้ของ
น้ำเปล่าอ่ะมันขวดละไม่กี่บาทเอง มีอะไรเราก็ต้องช่วยเหลือกันหรือเปล่า แล้วฉันเนี่ยก็เป็นคนเต็มใจให้น้องเขา มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันสิ ลินก็รู้นี่ว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้นน่ะ
จ้าก็แล้วแต่นะแต่สำหรับฉันอะฉันไม่ให้หรอกและดูสิทำตัวน่าสงสารสงสัยอะอยากจะกินของฟรีแล้วไม่ว่า
โอ้ยลินนี่มองโลกในแง่ร้ายตลอดเลยนะ
ก็มันจริงนี่จะให้ฉันมองโลกในแง่ดีได้ยังไงล่ะ ก็เห็นเห็นกันอยู่อะเออแล้วไหนอะเงินทอนฉัน โอ้
เออ
มัวแต่คุยจะลืมแล้วเนี่ย
อ่ะ ทอนจ้ะ
โอเค จริง คราวหลังอะเข็มไม่ต้องไปใจดีกับใครหรอกนะ เข้าใจไหม ระวังเหอะเดี๋ยวเฮียเขาจะมาเล่นงานเอา
เอ้า อะไรกันเฮียจะเล่นงานได้ไงก็ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย ตก กับข้าวก็มีนะจ๊ะ
พี่ครับ
เอ้าน้อง แล้วนี่ไปเติมน้ำมันรถมาแล้วเหรอ
เติมเสร็จแล้วครับผมต้องขอบคุณพี่อีกครั้งนะครับที่ซื้อน้ำให้ผม
ไม่เป็นไรหรอก เออแล้ว น้องเอาเงินไหนไปเติมน้ำมันรถอ่ะไหนบอกว่าไม่มีเงินนี่
ใช่ครับตอนแรกไม่มีเงินแต่ตอนนี้ผมเติมน้ำมันแล้วผมเปิดดูใต้เบาะรถนะครับมันอยู่ข้างใต้เบาะรถพอดีเลย
อ๋อ เจอจริงปะเนี่ย
เจอจริงครับพี่แป๊บนึงนะครับหาเหรียญก่อน นี่ครับพี่
ขอบใจมากเลยนะที่เอาเงินมาคืนให้พี่อ่ะแต่จริงๆน้องไม่ต้องคืนก็ได้น้ำดื่มมันขวดละไม่กี่บาทเอง
ไม่ได้หรอกครับพี่เดี๋ยวพี่จะเดือดร้อนเอาแต่ผมก็ต้องขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ซื้อน้ำเปล่าให้ผมอะ
จ้า
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ